水果ผลไม้ 不少ไม่น้อย 东西สิ่งของ 上午สาย 分钟นาที 下午บ่าย 吃饭กินข้าว 时候เวลา 哪儿ที่ไหน 工作ทำงาน 喝水ดื่มน้ำ 医生หมอ 电视ทีวี 喜欢ชอบ 现在ตอนนี้ 中午เที่ยง 昨天เมื่อวาน 北北京ปักกิ่ง 天气สภาพอากาศ 电影ภาพยนตร์ 明天พรุ่งนี้ 下雨ฝนตก 身体ร่างกาย 很好ดีมาก 睡觉นอน หวังฟัง ชื่อ 大卫เดวิด 张先生คุณจาง 在呢กำลังอยู่ 李老师ครูหลี่ 太了เกินไป 一点นิดหน่อย หวัง小姐นางหวัง 怎么样เป็นอย่างไร 什么时候เมื่อไร 星期天วันอาทิตย์ 中国菜อาหารจีน打电话โทรโทรศัพท์
什么时候แปลว่า
เมื่อไหร่
什么时候เมื่อไหร่นะจำให้ดีนะ เมื่อไหร่
โอเค
อ่าเจี้ยนหญิง
电影แปลว่าภาพยนตร์
อ่าตรงซี
东西แปลว่าของ
สิ่งของ
东西
ตรงสี่โอเคจัวเทียน
昨天。